สาม สอง หนึ่ง เอาละเอเลน่าสายอีกแล้วอ่ะเห็นไหม
ฉันว่าเราควรเริ่มกันได้แล้ว
งั้นขอเปิดการประชุมชมรมเคล็ดลับเศรษฐีในวันนี้นะครับ
แล้วนายก็รู้นี่ว่าเดี๋ยวเอเรน่าก็จะพรวดพลาดเข้ามาขัดจังหวะนาย
อืมไม่ใช่ครั้งนี้แน่ฉันล็อกประตูแล้วอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอ๊ะ
พวกเราต้องเริ่มประชุมแล้วอ่ะและฉันก็มีเรื่องฉุกเฉิน
เอ้ยฉันคงต้องไปห้องฉุกเฉินแล้วล่ะเอ้ย
เออ
มีอะไรน่าตื่นเต้นล่ะเอลีน่า
ทุกคนที่โรงเรียนเปิดร้านล้างรถเพื่อหาเงินตัดชุดให้วงดนตรีนะคะแต่ว่าไม่มีใครมาเลยอ่ะเหลือเวลาแค่สัปดาห์เดียวแล้วด้วยอ่ะต้องแย่แน่น่ะ
บางทีถ้าเราดำเนินการวิเคราะห์ธุรกิจตามขั้นตอนอย่างมีแบบแผนแน่ชัดแล้วอ่ะเราอาจจะสร้างกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพได้
หรืออาจจะทดลองหรือค้นพบว่ามีอะไรผิดพลาดแล้วก็วางแผน
อืมนั่นแหละ
งั้นเรามาดูกัน ว่าอะไรที่ผิดพลาดในธุรกิจนี้
ธุรกิจนี้ดีจริงหรือเปล่า
ก็ดีนะฉันเอารถไปล้างมาแล้วก็น่าพอใจมากพวกเขาล้างด้วยมือทุกขั้นตอนเลย
แต่หนูไม่เคยได้ยินเลยค่ะแต่ว่าร้านของพวกเขาก็ตั้งอยู่กลางเมืองเดินทางสะดวกด้วย
แต่ผมไม่เคยได้ยินเลยอ่ะแต่ดูเหมือนว่าราคาที่พวกเขาตั้งก็น่าสนใจดีนะ
จริงเหรอแต่ฉันไม่เคยได้ยินเลยแต่จริงๆแล้วนะก็ไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับมันเลยด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วล่ะไม่มีใครเคยได้ยินเลย
ถูกต้องแล้วเอลิน่าพวกเขาต้องทำโฆษณา ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างต้องหาหนทางในการเข้าถึงลูกค้า อาจจะใช้อีเมลสื่อโฆษณา
พวกเขาควรแจกใบปลิว
แน่ละเขาควรแจกใบประกาศโดยนำเสนอในด้านบวกและข้อแตกต่างของพวกเขาออกจากคู่แข่งด้วย
หรือว่าเขาควรจะบอกว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่นตรงไหน
หืม เออเออนั่นแหละ
ราคาถูกใช้มือล้างทุกขั้นตอน และหาเงินเข้าชมรมดนตรีของโรงเรียน
แต่น่าเสียดายนะที่เขาไม่ทำโฆษณาออกทีวีล่า
ใช่แล้วบางทีสถานีโทรทัศน์ชุมชนอาจยอมให้เขาโฆษณาฟรีก็ได้นะเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนไง
เยี่ยมมากเลยเด็กๆฉันเขียนประโยคโฆษณาให้แล้วด้วยนะ
ถ้าคุณอยากช่วยวงดนตรีของโรงเรียนมาล้างรถสิเราล้างด้วยมือ ร้านล้างรถประสบความสำเร็จมากเลยค่ะคุณบัฟเฟตต์
โดยเฉพาะคำโฆษณาที่คุณแต่งขึ้นมาค่อนข้างจะได้ผล
โดยส่วนตัวแล้วฉันเองก็ชอบส่วนนั้นนั่นแหละนะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะฮะ
ฉันเพิ่งเอาจักรยานไปล้างมา
เธอควรลงจากจักรยานก่อนจะล้างมันนะ
ฉันต้องการล้างตัวเองด้วยสิเยี่ยมมะ
จำไว้นะความคิดที่ดีที่สื่อสารไม่ได้ก็เหมือนกระพริบตาในความมืดนั่นแหละ
ต่อไปนี้เป็นข้อความจากคุณวอร์เรน
สวัสดี ต่อไปเป็นช่วงเวลาของวอร์เรน บัฟเฟตต์ธุรกิจทุกอย่างต้องทำโฆษณาเพื่อขายสินค้า และเพื่อความโดดเด่นในการแข่งขันทางการค้า เมื่อเราทำโฆษณา มันก็จะสร้างชื่อให้ธุรกิจ และทำให้ลูกค้าคิดถึงมันได้ด้วย ผู้เธอเองก็โฆษณาตัวเองอยู่ทุกวัน โดยการแต่งกายและการปฏิบัติกับผู้อื่น มันเป็นเรื่องสำคัญที่เธอต้องโฆษณาตัวเองในทางที่ดี เพื่อให้ทุกคนรู้จักตัวตนจริง ๆ ของเธอ ซื่อสัตย์และจริงใจ และอย่าโกหก ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใด ๆจำไว้นะ ให้บริการลูกค้าเหมือนที่พวกเธออยากจะได้รับ มันจะเป็นวิธีโฆษณาที่ดีที่สุด จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เธอจะลงทุนให้ตัวเองได้ ยิ่งเรียนมาก ก็ยิ่งรู้มาก